ลังเป็นกำลังใจให้น้องลีโอที่อยู่ด้านหลังเวที ขอเสียงดังๆให้กับน้องลีโอด้านหลังเวทีหน่อยแล้ว ยาวไปยาวไปยาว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 อย่าหยุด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  อู้ My God หนูขออนุญาตจากที่เรียกว่าแม่ หนูขออนุญาตเรียกพี่ๆดีกว่าค่ะ โอ้โหได้ใช่ไหมคะพี่จ๋าสุดยอดเลยพลังไม่ตกจริงๆเมื่อกี้เต้นไปรู้ไหมคะว่าเราใช้เวลาเต้นกันทั้งหมดกี่นาที ชั่วโมงครึ่ง จริงใช่ค่ะ ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่ แม่บอกอุ้ยตายแล้วฉันเต้นไปได้ยังไงชั่วโมงครึ่ง จริงๆแม่เมื่อกี้ชั่วโมงครึ่งหนูแอบเห็นเต้นไม่หยุดเลยนะคะข้างหลังจ๋ากระเถิบเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะหน้าใสๆของน้องลีโออาทิตย์ใกล้ๆกันเลยใครอยู่ด้านขวาด้านซ้ายขยับมาใกล้ๆได้เลยนะคะแต่แม่เมื่อกี้หนูแอบเห็นนะเขาเต้นเขาได้ตุงได้ติ๊บด้วย เนี่ยหนูยืนเหงาหงอยมากเลย หนูเริ่มสงสัยหนูก็เต้นเป็นนะแม่ เนี่ยหนูเต้น <laughs> อะไรนะ อุ้ยไม่ใช่แม่นั่นฝาแฝดหนูใช่หนูเต้นไม่เป็นแม่จ๋า ภาพลวงตาแล้วแม่ <laughs> โอเคนะคะแม่แม่ทุกท่านพร้อมแล้วใช่ไหมคะ อยากอะไรนะคะ อยากเจอลูกใจจะขาดแล้วโอ้ย ไหนลองเรียกเสียงหวานๆพร้อมๆกันนะคะไหนใครจะถ่ายวิดีโอเตรียมนะคะเดี๋ยวขอบอกว่าเป็นภาพเสียงหวานๆเลยถ้าหนูพูดว่าน้องลีให้คุณแม่เรียกดีกว่าเนาะ ให้เรียกน้องลีโอจ๋าดีไหมคะ ไม่แน่ครั้งหลังเขาอาจจะตอบจ๋าหวานๆมาก็ได้ ใครจะไปรู้พร้อมไหมคะ ขอสัก3 ครั้งหวานๆให้น้องชื่นใจหนูเชื่อว่าน้องลีโอตอนนี้ก็อยากขึ้นเวทีแล้วเหมือนกันแต่ถ้าแม่แม่ไม่เรียกน้องอาจจะยังไม่ขึ้นก็ได้ถูกไหมคะ งั้นไหนเรียกน้องลีโอหวานๆสักหน่อยสิถ้าพร้อมแล้ว1 2 3บางท่านไปจ๋าแล้วบางคนยังเพิ่งน้องลีโออยู่เลย <laughs> แล้วมาจากคนละที่กันใช่ไหมคะมาไกลไหมคะมาไกลไหม ตามแม่ ลำปาง ว้าวอุ้ยแม่ข้อมือแม่สวยๆเนาะ นี่เป็นแบงค์ด้วยลำปางว่าไกลแล้วไหนใครอยู่บ่อวินนี่บ้างไหมคะ อันนี้อยู่บ่อวินเลย ไหนใครมาไกลสุดมีใครคิดว่าไกลกว่าลำปางไหม กรุงเทพแม่กลับกี่โมง ไกลสุดหนูกลับด้วย <laughs> ไหนใครมาจากภาคใต้บ้างไหมคะภาคใต้มีไหม มีด้วยเหรอคะจังหวัดอะไรจ๊ะแม่จ๋า นครศรีธรรมราช ว้าว มีใครไกลอีกไหมคะ เชียงรายเชียงใหม่ ฮะแม่ถามว่า ถ้าเกิดใครมาไกลที่สุดจะให้รางวัลใช่ไหมคะ ตอบเลยค่ะว่า ไม่มีค่ะ <laughs> มีกำลังใจวันนี้หนูมีกำลังใจดีๆ มามอบให้คุณแม่นะคะ โอเค หนูขออนุญาตเรียกน้องลีโอหวานๆสักหนึ่งที ให้พี่ช่างภาพเขาเก็บภาพนิดหนึ่ง ภาพวิดีโอเอาหวานๆเลยนะ ด้านหลังช่วยกันนะ ถ้าพร้อมแล้วเหมือนเดิมนะ ให้เรียกว่า น้องลีโอจ๋าแม่มาแล้ว โอเคไหมโอเคไหมน้องลีโอจ๋าแม่มาแล้วหวานๆดัง ๆ นะ บันทึกภาพอยู่ ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ว้าวปรบมือ สุดยอด สุดยอดมาก ไปทานอะไรกันมาคะ เสียงดีดี ตอนแรกจำได้ไหมคะ หนูบอกว่า ให้เราซ้อม ลองซ้อมเต้นนะ วอร์มเสียงนะ เงียบกริบพอพี่ลำยองขึ้นมาเท่านั้นแหละ โอ้โห1 ชั่วโมงครึ่ง เต้นไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียว รุ่นนี้ไม่มีซ้อม เอาจริงเลย เอาจริงเลย ใครต้องการยาดม ยาลม ยาหม่อง ยาอม ไม่เลยเหรอคะ หนูจะบอกว่าถ้าใครต้องการที่ศูนย์การค้าของเรามีค่ะที่ร้านขายยาอยู่นี่เลย พร้อมชาร์จ นี่มีอุปกรณ์รถคุงรถเข็นด้วยนะแม่ ใครไม่ไหวบอกหนู เดี๋ยวหนูไปเข็นให้ ไม่ใช้ด้วยใช่ไหม สุด แม่ลีโอไม่เป็นแบบนี้ สุดยอด โอ้โห ไฟเตรียมพร้อม ชาร์จกันมาหรือยังนะข้างหลัง แม่ชาร์จมาแล้วนะอุ้ยพวงมาลัยแม่น่ารักจังเลยอ่ะ แบงค์สีม่วงด้วยอุ้ยหนูจะมีโอกาสได้สักใบสองใบไหมเนาะ สงสารตัวเองจังเลย ร้องเพลง แม่หนูบอกก่อนเลยว่าถ้าหนูร้องเพลง หนูบอกนะตรงนี้เลย ถ้าหนูร้องขึ้นมา หนูร้องได้ แต่ฟังไม่ได้แม่